เอาละครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลันนี่ เอฟ เอฟ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ก็จะมาแอคปักธงฟรีสไตล์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะแอคยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซนฟรีสไตล์กันนะครับ เฮ้ยไม่ใช่โซน relax zone เออ ครับเดี๋ยวเราจะเจอสาวไหมครับ เจอสาวไปหนึ่งคนนะครับ เราจะมุดนะครับกับผู้บ่าวมันนะครับนี่ก็ใช่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นะครับ นี่ครับบักนี้มันจะแอคยังไงครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปมุดโอ้มุดไม่ได้โถ่เอ้ย อ้าวเฮ้ยแม่อ่ามีค่าเดียวเหรอไอ้น้อง โอ้ท่านี้ท่าไก่ร้อยยี่สิบเพชรอะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปแอคท่าปักธงกันเลยนะครับ one two three ปักธง <laughs> อย่างชอบเลยทุกคนปักธงครับ นะครับแรงแกนแรงแกน <laughs> นี่ครับปักธงอีกครั้งหนึ่ง นี่โอเอเคยากอนสกายไปกันแล้วนั่นอือหือตบมือก็คือ เอ็ม พี สี่สิบ ขอจบคลิปครับเอาฮา